สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องการสร้างสิ่งที่เรียกว่า อารมณ์ของผู้ชนะนะครับ เอาไว้รับมือกับเรื่องต่างๆ ในชีวิตเรานี่แหละ โดยอิงจากคำสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำคือท่านชี้ว่าเราฝึกใจให้มันเข้มแข็ง ให้มันสงบได้จริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ ก็คือเป็นการฝึกสมาธิ มองความจริงของร่างกาย แล้วก็เอ่อกำหนดทางเดินชีวิตเราเองได้
ครับผม
เป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือการกลั่นเอาหลักปฏิบัติจริง ๆ ที่แบบเอาไปใช้ได้เลย เพื่อพัฒนาสมาธิของเรา ความเข้าใจในชีวิต แล้วก็สร้างใจของผู้ชนะอย่างที่ว่านี่แหละค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเราเริ่มที่ฐานรากก่อนเลยดีไหมครับ เรื่องศีลนี่เห็นหลวงพ่อเน้นมากเลยนะ
ค่ะสำคัญมาก
ไม่ว่าจะเป็นศีลห้าหรือศีลแปดท่านบอกไม่ใช่แค่รับเช้าแล้วจบ แต่ต้องตั้งใจรักษาไปเลยตลอด
อืม ใช่ค่ะ ต้องต่อเนื่อง
เหมือนเป็นเกราะป้องกันความเดือดร้อนไปเลย การระลึกถึงศีล หรือศีลานุสตินี่เป็นพื้นฐานสำคัญจริง
ถูกต้องค่ะ และคำที่เราสมาทานกรรมฐานกันอิมาหังภควาเนี่ย จริง ๆ ความหมายลึกซึ้งนะคะ มันคือการแบบมอบกายถวายชีวิตแด่พระพุทธเจ้าเลย
ๆ โหขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ ซึ่งแก่นจริง ๆ ก็คือทำตามหลักสามข้อ คือละชั่วทำดี แล้วก็ทำจิตให้ผ่องใส
ละชั่วก็คือไม่ผิดศีล
ใช่ค่ะ ทำดีก็คือรักษาศีลนั่นแหละ ส่วนทำจิตให้ผ่องใสก็คือระงับพวกรักโลภโกรธหลงอารมณ์ไม่ดีต่าง
อ๋อ ครับครับเข้าใจเลย การตีความแบบนี้มันทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับว่า ศีลไม่ใช่แค่ข้อห้ามเฉย
ๆ ค่ะ มันคือการฝึกทั้งระบบเลย
ๆ แล้วพอมีฐานเรื่องศีลแล้ว อีกเรื่องที่สำคัญมากๆก็คือ มุมมองต่อร่างกายเราเองใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ท่านสอนให้มองว่าร่างกายนี้จริง ๆ คือธาตุสี่นะคะ ดินน้ำลมไฟ
ธาตุสี่
ค่ะ มันมารวมกันชั่วคราวเหมือนเหมือนบ้านเช่าอ่ะ
บ้านเช่า
ใช่ค่ะ เรามาอาศัยอยู่แป๊บเดียว ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเราจริง ๆ นะคะ มันก็ต้องเสื่อมต้องพังไปตามเวลาสุดท้ายก็คือ ความตาย
ซึ่งความตายเนี่ยแน่นอนแต่ชีวิตเราสิ ไม่แน่นอนเลย
ต้องค่ะ จะไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
แล้วการมองว่าร่างกายเป็นแค่ธาตุสี่เป็นบ้านเช่า มันช่วยเราคลายความยึดติดได้ยังไงครับ บางทีเราก็อดหวงแหน รูปลักษณ์ไม่ได้
ก็การคิดแบบนี้บ่อยๆ มันช่วยลดอาการเมาในร่างกายไงคะ
เมาในร่างกาย
ค่ะ คือการไปหลงไหลกับสิ่งที่จริง ๆ มันก็ไม่ได้สะอาดไม่ได้จีรังอะไรเลย ข้างในก็มีแต่ของเอ่อไม่น่าดูเท่าไหร่
อ๋อ ครับ นึกภาพออก
พอเรารู้ว่าเดี๋ยวก็ต้องตาย ร่างกายไม่ใช่ของเราจริง ๆ มันก็ช่วยคลายความยึดมั่นถือมั่นผิดๆ หรือที่ท่านเรียกว่าความโง่นะคะ ซึ่งไอ้ความยึดนี่แหละตัวก่อทุกข์เลย แล้วเราก็จะหันไปหาสาระจริง ๆ ของชีวิตมากกว่า
เข้าใจแล้วครับ พอปรับมุมมองเรื่องร่างกายแล้ว มาถึงการปฏิบัติหลักๆ ที่ท่านแนะนำคืออะไรครับ
หัวใจเลยก็คือ อานาปานสติค่ะ
อานาปานสติ
ค่ะ การกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกนี่แหละ แล้วก็ภาวนาพุทโธไปด้วย
หายใจเข้านึกพุทธ
ค่ะ หายใจออก นึกโธ
อันนี้คือเครื่องมือหลักเลยในการสู้กับใจที่มันชอบคิดฟุ้งซ่านไปเรื่อย
ใช่ค่ะ สู้กับความฟุ้งซ่าน ความวอกแวกของเราเอง
ดูเหมือนง่ายนะครับ แต่เอาเข้าจริงตอนใจมันฟุ้งมากๆ นี่บังคับยากเหมือนกัน
ก็ใช่ค่ะมันต้องฝึก แต่ข้อดีคือมันทำได้ตลอดเลยนะคะ ทุกที่ทุกเวลา ทุกท่าทาง
ไม่ต้องนั่งหลับตาอย่างเดียว
ไม่จำเป็นเลยค่ะ ยืนเดินนั่งนอนทำได้หมด ถ้ามันฟุ้งมากจริง ๆนะคะ ท่านก็แนะว่าลองบังคับจิตเลย ให้อยู่กับลมหรือภาวนาสั้นๆ ก่อน ห้า นาที สิบ นาที แล้วค่อยเริ่มใหม่
อ๋อ คือความสม่ำเสมอสำคัญสุด
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะก่อนนอนนี่ดีมาก ถ้าเราภาวนาไปเรื่อยๆ จนหลับไปเลย จิตมันอาจจะเข้าสมาธิที่ลึกขึ้นได้ ที่เรียกว่าฌาน
ฌาน
ค่ะ เป็นสภาวะจิตที่สงบมากๆ ตั้งมั่นทำให้หลับสบาย แล้วถ้าเกิดเออบังเอิญต้องตายตอนนั้นพอดี ก็ถือว่าไปดีเลยค่ะ ไปพรหมโลกได้
โห ฟังดูเป็นการฝึกที่ต้องต่อเนื่องจริง ๆ ครับ แล้วทั้งหมดนี้ทั้งศีล ทั้งมองร่างกาย ทั้งอานาปานสติ มันนำไปสู่การทรงอารมณ์เป็นผู้ชนะที่เราเกริ่นไว้ตอนแรกได้ยังไงครับ
การที่เราจะมีอารมณ์ของผู้ชนะ คือใจที่มันมั่นคงไม่หวั่นไหวง่าย ๆ เนี่ย มันต้องมีคุณธรรมหลายอย่างประกอบกันค่ะ ทั้งสัจจะ คือความจริงใจ วิริยะ ความเพียร ขันติ ความอดทน ปัญญาความเข้าใจถูก แล้วก็อธิษฐาน คือการตั้งใจมั่น
ครับผม
คำสอนท่านชี้เลยนะคะว่า จริง ๆ เราเลือกทางไปหลังตายได้นะ
เลือกได้ด้วยเหรอครับ
ค่ะ จะไปทางไม่ดีอย่างนรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน หรือจะไปทางดี มนุษย์ เทวดา พรหม หรือสูงสุดเลยคือพระนิพพาน
หมายความว่าเรากำหนดชะตาตัวเองได้จริง ๆ เหรอครับเนี่ย
ในแง่ของการปฏิบัติก็ใช่ค่ะ คำสอนก็เหมือนแผนที่บอกทาง แต่เราจะเดินไปทางไหน จะถึงไหม อันนี้อยู่ที่เราทำปัจจุบันเลย
อืม
การที่เราเข้าใจว่าร่างกาย โลกนี้มันไม่เที่ยง คลายความยึดติดลง แล้วก็ใช้การภาวนาพุทโธ รู้ลมหายใจเป็นหลักยึดใจ ตั้งเป้าไปที่ความพ้นทุกข์ หรือพระนิพพานเนี่ยแหละค่ะ คือการใช้อำนาจเลือกทางเดินของเราเอง
สุดยอดเลยครับ สรุปวันนี้เราก็ได้แก่นสำคัญจากคำสอนหลวงพ่อไปเยอะเลยนะครับ ทั้งเรื่องศีลที่เป็นพื้นฐานสำคัญ
ค่ะ
การเข้าใจว่าร่างกายนี้มันไม่เที่ยงแท้จริง ๆ การใช้ลมหายใจกับพุทโธเป็นเครื่องมือฝึกจิตที่สำคัญมาก
ค่ะ ทำได้ตลอด
และสุดท้ายคือการสร้างใจของผู้ชนะ เพื่อที่เราจะเลือกทางเดินชีวิต แล้วก็ จุดหมายปลายทางของเราอย่างมีสตินั่นเอง
ใช่เลยค่ะ ก็อยากจะฝากข้อคิดไว้นิดนึงนะคะ ให้ลองกลับไปคิดดู ว่าในเมื่อเรารู้กันอยู่แล้วว่าความตายเนี่ย มันแน่นอนจริง ๆ แต่เวลาที่จะมาถึงมันไม่แน่นอนเลย แล้วมันมีอะไรเล็กๆ บ้างไหม ที่เราพอจะเริ่มทำได้เลย ตั้งแต่วันนี้เพื่อค่อยๆ สร้าง ค่อยๆ บ่มเพาะใจของผู้ชนะ ในแบบของเราเองตามแนวทางที่เราคุยกันมาวันนี้ค่ะ